เฮ้เฮ้เฮ้ก็ไม่ต้องพูดอะไรหรอกครับ มาอาจจะเงินกูไม่พอ เฮ้เฮ้เฮ้อันนี้แหละของจริง เปเป้บวก5 25 ล้าน ก็ไม่ต้องพูดมาก ไป ก็3พอ 1 1 2 2สิ 2แล้ว ยืดตลอด ยืดทุกคลิป ยืดไปหมด แหลกเลิกมาเต็ม 3 ก็กดไปเลยครับ ไม่ต้องรออะไรทั้งนั้น เปเป้บวก5ครั้งนี้แหละ อือหือ มันต้องอย่างนี้อะโถเอ้ย เฮ้อก็อย่างที่เห็นแล้วครับ 25 ล้าน จุบจุบ